OnePlus Ace 2 Pro โผล่ความแรงนะครับใน AnTuTu แรงด้วย RAM 24 กิกนะเยอะมาก LPDDR5X ขุมพลัง Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ ถือว่าเน้นสเปคมาก ๆ เลยสำหรับรุ่นนี้ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน จากรายงานล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าโทรศัพท์มือถือ OnePlus Ace 2 Pro เนี่ยกำลังจะเปิดตัวในประเทศจีนเร็วๆนี้นะครับล่าสุดก็ได้มีการปรากฏอยู่บนฐานแพลตฟอร์มนะครับ AnTuTu Benchmark เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโดยจะมาพร้อมกับ RAM มากถึง 24 กิกเลยทีเดียว โดย Benchmark ตัวนี้นะครับมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าจะใช้ชิปเซตนะครับเป็น Snapdragon 8 Gen 2 CPU Adreno 740 นะครับให้แรมมา 24 กิก ROM 1 TB นะครับโดยจะมี RAM LPDDR5X นะครับแล้วก็ ROM UFS 4.0 นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานล่าสุดนะครับมีความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลสูงมากเลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของจอแสดงผลนะครับที่มีค่า refresh rate 120 Hz ด้วยในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android 13 ซึ่งคาดการณ์ว่าจะครอบทับด้วย ColorOS 13 นะครับเพราะจะมีการเปิดตัวระวางจำหน่ายในประเทศจีนเป็นที่แรกด้วยจากรายงานก่อนหน้านี้นะครับคาดการณ์ว่า OnePlus Ace 2 Pro นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED 6.74 นิ้วความละเอียด 1.5K มาพร้อมกับการรองรับ PWM Dimming นะครับ 1440 Hz ในชุดของกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลพร้อมกับ OIS กันสั่นกล้อง Ultra Wide สำหรับถ่ายภาพมุมกว้างก็มีมาให้ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลกล้อง macro 2 ล้านพิกเซลกับแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็วมากๆที่ 150 วัตต์ส่วนข้อมูลอื่นๆนั้นเนี่ยก็ต้องรออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งและการยืนยันการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับแบ่งขายที่ตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเรามีแปลงหลายแปลงนะครับที่น่าสนใจมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ว่าจะเป็นที่ดินที่มีสวนผลไม้ภายในแปลงที่ดินที่มีวิวเขาชัดๆที่ดินที่มีบ่อหรือสระภายในแปลงตัวนี้ก็สามารถสอบถามได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แปลงที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับก็คือแปลงที่ดินที่ติดลำธารนะครับมีหลายไซส์ให้เลือกตั้งแต่200ตารางวาไปจนถึง2ไร่นะครับอันนี้สามารถเลือกได้เลย ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ แปลงที่ดินนะครับเข้ามาจากถนนลาดยางเนี่ยไม่ไกลมากนะครับแล้วก็ใกล้กับตลาดนัดใกล้กับชุมชนมีเพื่อนบ้านด้วยครับ และนี่คือภาพถ่ายบางส่วนนะครับของสถานที่จริงณเวลาเรายืนที่หน้าพื้นที่ส่วนรีวิวโดยละเอียดนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีตามมาต่างหากนะครับ โดยจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ อันแรกก็คือเห็นวิวเขาในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจนเกินไปครับ จุดที่ 2 ก็คือทุกแปลงในที่ดินนะครับ จะมีรางน้ำเนี่ยร่องน้ำไหลผ่านนะครับ ซึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำเนี่ยจะให้ความร่มรื่น และบริเวณตรงนี้นะครับ น้ำไม่ท่วม บนพื้นดินเนี่ยก็เป็นดินที่ดีนะครับ สามารถเพาะปลูกต้นไม้ได้ สามารถทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศวิวเขา หรือจะทำเป็นบ้านวัยเกษียณก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แปลงที่ดินนั้นใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติพุเตย หุบเขาวง เขื่อนกระเสียว หาดทรายท้ายเขื่อน ที่มีคาเฟ่สวยๆ สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายสำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดนะครับ @130npugy นะครับ เพื่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 097 157 9176 นะครับ โทรมาก็สามารถทักได้เลยว่าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นะครับ เพื่อเราจะได้แนะนำหรือนัดดูสถานที่เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเนาะหรือว่าคนที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ ที่ทำบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับ แล้วก็ได้มีการซื้อไว้แล้วด้วยนะ ในที่สุพรรณเนี่ยแหละอำเภอด่านช้างตำบลนิคมกระเสียวที่นี้นะครับ ใกล้ๆกัน เพราะนั้นเนี่ยรู้สึกชอบในที่นี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์มาบอกต่อนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีความสนใจ อยากจะหาที่ดินทำบ้านสวนหรือบ้านตากอากาศ ก็ลองติดต่อมาดูนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย